อ๋อ บอกก่อนว่าเดิมทีอะเราเป็นเด็กวิทย์คณิตอะไรเงี้ย เด็กวิทย์คณิตอะไรเงี้ย อยากให้ทุกคนไปศึกษาโจทย์ของแต่ละปีดีๆ อะไรเงี้ย ใช่ นั่นแหละ คือกิจกรรมเยอะมากจริงๆ ก็อยากรู้เข้ามา อืม นั่นแหละ <laughs> คัด สวัสดีค่ะ ชื่อเล่นชื่อพีมนะคะ ชื่อจริงชุติมนต์ปานปลอดค่ะ ตอนนี้กำลังจะขึ้นปีสองค่ะ เอ่อ มหาลัยจุฬาลงกรณ์คณะนิเทศศาสตร์ภาคอินเตอร์ค่ะ อย่างแรกก็คือทำไมต้องเป็นนิเทศจุฬา ก็คืออย่างแรกที่ต้องเป็นนิเทศก็คือ ช่วงแบบประมาณม.ปลายอะไรเงี้ย เราอะแบบชอบเต้น คือจริงๆเราชอบเต้นมานานแล้ว แต่ว่าเราก็เพิ่งแบบเพื่ออะไรกล้าแสดงออกหรือว่าเริ่มเต้นแบบแบบเข้าคลาสอะไรเงี้ย ก็ช่วงม.ปลายอะไรเงี้ยเนอะ แล้วเราก็มีโอกาสได้ทำแบบว่า เขาเรียกว่าอะไร ทำสภานักเรียน แล้วก็ได้ทำกิจกรรมหลายๆอย่างในโรงเรียนมากขึ้น ก็อ๋อ บอกก่อนว่าเดิมทีอะเราเป็นเด็กวิทย์คณิตอะไรเงี้ย เด็กวิทย์คณิตอะไรเงี้ย ตอนแรกก็คือแบบพวกคณะสายศิลป์อะไรเงี้ย จะยังไม่ค่อยได้อยู่ในช้อยส์ของเราเท่าไหร่ แต่เหมือนพอแบบเราอยู่เริ่มอยู่ม.ปลายอะไรเงี้ย เราก็จะแบบมีความชอบมากขึ้น ได้แบบลองอะไรใหม่ๆมากขึ้น เราก็เลยแบบเออเริ่มเอนเอนไปทางนิเทศ เริ่มแบบไปศึกษาดูอะไรเงี้ย แล้วเราก็ คือเหมือนเราอะเคยไป Open House เตรียมอุดมใช่ไหม เราก็เคยไปดูแบบละครเวทีของชมรมของเตรียมอุดม แล้วเราอะประทับใจละครเวทีของเตรียมอุดมอะแบบตั้งแต่ไป Open House ตั้งแต่แบบมสองอะไรอย่างเงี้ย เราประทับใจมาก รู้สึกว่าแบบเฮ้ยแบบโคตรเจ๋งอะแบบเฮ้ยอะไร นอกจากเขาจะแสดงได้ เขายังแบบว่าร้องเพลงได้ เต้นได้อะไรอย่างเงี้ย แล้วแบบเราเห็นตอนที่เราไป Open House เตรียมตอนนั้นคือ รู้สึกว่าทุกคนแบบดู professional มากอะไรเงี้ย แล้วเหมือนพออ่ะสืบเนื่องจากละครเวที แล้วเราก็รู้ว่านิเทศจุฬามีสิ่งที่เรียกว่าละครนิเทศจุฬา ซึ่งเป็นละครเวทีของนิเทศเนาะ แล้วเราก็ไป research มาว่าแบบเออ มันมีละครนิเทศที่แบบว่าทางภาคไทยอินเตอร์อะไรเงี้ย ได้แบบสามารถ คือทุกคนในคณะเรียนภาคสาขาอะไรคือสามารถมีส่วนร่วมได้ เราก็แบบอยากเข้าเพราะสิ่งนี้มากๆ แต่พูดจริงๆว่าณตอนแรกอะเราก็แค่คิดว่า เออ เพราะละครนิเทศจุฬาด้วย แล้วก็เราอะอยากเข้าไปอยู่ในเมืองด้วย แบบเพราะว่าจุฬามันก็อยู่ตรงกลางใจเมือง เอ่อ ตรง เอ่อ ใจกลางเมือง ใช่ เราก็เลย โอเค เลือกเป็นนิเทศจุฬา อ่ะมาข้อต่อไป ก็คือค้นพบตัวเองได้อย่างไรว่าอยากเข้าคณะนี้ โอเค ก็คล้ายๆกับข้อเมื่อกี้ก็คือ เหมือนช่วงม.ปลายเราแบบว่าได้ลองทำกิจกรรมหลายๆอย่างมากขึ้น แบบเต้น แสดงนู่นนี่นั่น หรือแม้กระทั่งแบบไปต่างประเทศอะไรเงี้ย เหมือนแบบเราได้แบบเปิดโลกมากขึ้นอะไรเงี้ย เพราะว่าปกติเราก็จะแบบอยู่แต่บ้าน คือเราเป็นคนชอบอยู่บ้าน อยู่แต่บ้าน ไปเรียนพิเศษ แล้วก็ ก็จะเรียนแบบเป็นวนๆสายวิทย์คณิตอะไรเงี้ย ไม่ค่อยได้ทำกิจกรรมพวกแบบอย่างอื่นเท่าไหร่อะไรเงี้ย แล้วเหมือนพอได้ลองทำรู้สึกว่าแบบ เฮ้ย รู้สึกชอบ เหมือนแบบพบรักใหม่ปะ ไม่ใช่ โอเค ไม่เกี่ยวกัน นั่นแหละ คือเราก็เลยรู้สึกชอบ อ่าใช่ แล้วก็ พอได้ลองทำนี่นั่นไปเรื่อยแล้วก็มาทำมากสุดก็คือช่วงที่เป็นแบบว่าสภานักเรียนก็คือ เราก็ได้ทำเนี่ยเหมือนกันเพจ STAY Variety แต่คือตอนนั้นอ่ะ มันใหม่สำหรับเรามากๆ เรารู้สึกว่าแบบ คืออยากจะแบบ explore ตรงนี้อีกไปเรื่อยๆอะไรเงี้ย เหมือนตอนนั้นเองเราก็ยังแบบว่าใหม่ด้วย ยังไม่เคยทำด้วย มันก็ยังจับพลัดจับผลูไม่ได้ แต่พอเหมือนแบบว่าทำมาเรื่อยๆจนถึงแบบ พอเราโตขึ้นเรื่อยๆเราก็รู้สึกว่าแบบ ก็ยังอยากสนใจด้านนี้อยู่แบบทำสื่อทำอะไรแบบเนี้ย ใช่ นู่นนี่นั่น อืม คือเราก็เลยรู้สึกว่า โอเค คงเป็นนิเทศนี่แหละที่แบบเรามองเอาไว้อะไรเงี้ย แล้วเหมือนบวกกับว่าพอเราไปต่างประเทศอะไรเงี้ย เราก็อยากเรียนอะไรที่แบบว่า คือเราชอบภาษาอังกฤษอยู่แล้ว แล้วเราก็ เหมือนแบบตอนนั้นครูที่ไปต่างประเทศด้วยกันอะไรเงี้ย เขาก็ถามว่าแบบมาเรียน IELTS ไหมอะไรเงี้ย เรียนอินเตอร์แบบก็ดีนะนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย เราก็เลยแบบว่าอยู่ดีก็ได้ไปเรียน IELTS กับเขาเฉยเลย แล้วก็ โอเคงั้นก็คงถ้าเป็นนิเทศก็ต้องนิเทศอินเตอร์แล้วแหละอะไรอย่างเงี้ย ใช่เราก็เลยไป research ดูว่าแบบนิเทศอินเตอร์เนี่ยมันยังได้ทำแบบกิจกรรมหลายๆอย่างในคณะนิเทศไหมอะไรเงี้ย เพราะว่านิเทศอินเตอร์มันจะมีความค่อนข้างแบบ หลักสูตรมันจะออกไปทางแบบ business มากกว่าแบบภาคไทยอะไรเงี้ย ภาคไทยมันจะมีความแตะแบบ อย่างที่ทุกคนแบบอาจจะรู้ๆหรือคุ้นๆกันว่าแบบมันจะมีสาขาแบบการแสดง สาขาภาคฟิล์ม แบบว่าวารสารแบบโฆษณา หรือว่าแบบ speech อะไรแบบนี้ ใช่ไหมแต่คืออินเตอร์มันจะแตะไปทางแบบ business นิดนึงอะไรเงี้ย เราก็ไปดูมาว่า อ๋อ ยังไงภาคอินเตอร์ก็ยังได้ทำกิจกรรมหลาย ๆ อย่างในคณะนิเทศอยู่ก็คือแล้วทั้งทั้งละครเวทีหรืออะไรก็แล้วแต่เราก็เลยโอเคงั้นเข้าคณะนี้แล้วกัน เพราะว่าเราเองก็อยากจะแบบเรียนภาษาอังกฤษด้วยอะไรอย่างเงี้ย แล้วการที่เราเรียนแบบออกไปทางแบบ business นิดนึงก็คือ เราก็อาจจะได้แบบทั้งกิจกรรมด้วย แล้วก็ได้แบบเรียนรู้แบบอะไรเพิ่มเติมแบบ business อะไรไปอีกด้วยอะไรอย่างนี้ ใช่เราก็เลย เอ่อค้นพบว่าอยากเข้าคณะนี้ใช่อืม ต่อมาก็คือเราจัดการช่วงเวลาที่ทำ portfolio ยังไง ก็คือ เราจะบอกก่อนว่าเราอ่ะไม่ได้มีช่วงเวลาที่แบบตั้งใจเก็บพอร์ตแบบทำผลงานอย่างชัดเจนอะไรเงี้ย เพราะว่าอย่างที่บอกคือผลงานในพอร์ตเราเป็นผลงานที่แบบว่า เราทำมาอยู่แล้วอะไรเงี้ยเราเอาเลือกเอามาใส่ในพอร์ต ใช่ เราจะขอเป็นพูดเกี่ยวกับเอ่อเอ่อระยะเวลาที่เราทำพอร์ตละกันเนาะอืมโอเค ก็คือ step แรกก็คือเราอ่ะจะแบบว่าไป research ก่อนว่าแบบคณะเราเรียนเกี่ยวกับอะไร รวมถึงไปแบบดูรีวิวดู YouTube ด้วยว่าแบบว่ารุ่นพี่ที่เขา รีวิวเกี่ยวกับคณะนี้แบบสังคมเป็นยังไง เพื่อนเป็นยังไง เรียนยากไหม มีกิจกรรมอะไรบ้าง ส่วนใหญ่เราจะเน้นดูเป็นกิจกรรมเนอะเพราะว่าเราค่อนข้างมีเป้าหมายที่ชัดเจนว่าแบบเราอยากทำอะไรในชีวิตมหาลัยอะไรเงี้ย อืม เราก็ไปดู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  step ต่อมาก็คือ เราก็ไปโรงเรียนเนาะ ก็คือเราจะลงเรียนช่วงประมาณแบบว่าพฤศจิกา คือจริงๆเขาจะมีสอนหลายรอบมากๆอะไรเงี้ย แต่เราลงเรียนไปช่วงพฤศจิกา เพราะว่าคือ port อะมันต้องส่งตอนประมาณแบบปลายๆธันวาเกือบเกือบปีใหม่อะไรเงี้ย แล้วเราก็ลงเรียนแบบก็คือช่วงเวลาที่เราลงเรียนกับช่วงเวลาที่เราทำ port ก็คือช่วงเวลาเดียวกันเลย เราเริ่มทำ port ตอนที่เราลงเรียนทำ port เลย อืม ก็คือช่วงประมาณแบบประมาณวันที่สิบกว่าๆหรือช่วงต้นพฤศจิกานั่นแหละ ก็คือเรารวมแล้วเราทำ port ประมาณแบบเดือนกว่าๆเกือบเกือบสองเดือนอะไรเงี้ย อืม ใช่แล้วเราก็ไปลงทำ port แล้วก็คือเหมือนพี่ที่เขาสอนเขาก็จะสอนแบบรวมถึงแบบวิธีการเขียนว่าเราต้องเขียนยังไง เอาผลงานมาเขียนยังไง คือไม่ใช่ มันไม่ใช่แค่ว่าแบบเขียนเฉยๆแบบอธิบายอะไรเงี้ย แต่คือเราต้องมีวิธีโยงของเราด้วยที่แบบเขียนให้แบบว่า เออ ให้มันดูดีอะไรเงี้ยเนาะ ซึ่งของปีเราเนี่ยใน port มันก็จะมีอย่างแรกก็คือเป็นพวก general information เออ ก็จะมีพวกแบบ executive summary of of profile ก็คือมันจะเป็นเกี่ยวกับแบบว่าให้เราเขียนเกี่ยวกับตัวเราว่าเราเป็นคนยังไง ดึงจุดเด่นของเราออกมาเขียนแบบนู่นนี่นั่น คือพี่ที่เขาสอนทำ port เขาก็จะแบบช่วยแนะนำ เขาก็จะมีให้ใส่เรื่องว่าแบบ เออเราเรียนที่ไหน เรียนโปรแกรมอะไร เกรดเท่าไหร่ แล้วก็สิ่งที่สำคัญก็คือเราควรต้องเตรียมคะแนน IELTS กับ SAT ไว้ด้วยเนาะ อืม โอเค แต่ว่าเดี๋ยว IELTS กับ SAT เดี๋ยวเราจะขอพูดเป็นแบบในส่วนอื่นแล้วกันเนาะ แต่อันนี้เราขอพูดของเรื่อง port ก่อน แล้วก็มีแบบว่าให้เราใส่สามผลงาน มีผลงานอะไรบ้างผลงานเด่นๆของเรา แล้วก็ให้เขียนแบบประกอบไปด้วยว่าแบบเออทำอะไรมา มันเกี่ยวกับอะไร นู่นนี่นั่น แล้วก็จะมีอย่างสุดท้ายเป็นส่วนที่ค่อนข้างสำคัญเหมือนกัน เขาเรียกว่า creative work อืม ซึ่งก็คือการที่เราอะต้องแบบว่าสร้างสื่อ ไม่ว่าจะเป็นวิดีโอ หรือว่าเป็นภาพอินโฟกราฟิกก็ได้ สื่อเกี่ยวกับแบบโจทย์ที่เขาให้มาอะไรเงี้ย รวมถึงเขียน personal statement ก็คือเขียนเกี่ยวกับแบบว่าคลิป creative work ที่เราทำใช่เขียนออกไปให้รู้ว่าเราทำแบบนี้เพราะอะไรเขียนก็คือเขียนเกี่ยวกับโจทย์ที่เขาให้มาอะไรแบบนี้ ใช่แล้ว อืม โอเค ช่วงเวลาทำ port เราก็จะแบ่งแบบว่า คือเหมือนช่วงนั้นเราจำไม่ได้ว่าช่วงนั้นเรามีสอบไหม แต่ว่า คือเราจะทยอยทำในทุกๆวันอะไรเงี้ย ไปโรงเรียนถ้ามีช่วงเวลาว่างอะไรเงี้ย เราก็จะเอามานั่งแบบมานั่งโยงแล้วว่า เราจะเอาตรงเนี้ยของเราอะไปใส่ตรงไหนของ port นู่นนี่นั่นนี่นั่นแบบพยายามเขียน คือช่วงนั้นเราก็จะแบบมี list ไว้เลยมีแบบมีก็เขียนใน Good Note ไว้เลยว่าแบบ เออเช่นหัวข้อนี้ อย่างเช่น creative work อันนี้เราช่วงแรกเราจะใส่เป็นอะไร ช่วงที่สองเราจะพูดเกี่ยวกับอะไรอะไรเงี้ย และเอาตรงนี้มาใส่ตรงนี้เพื่อมันโยงเกี่ยวกับอะไร คือพยายามแบบ เออเขาเรียกอะไรทำการบ้านกับมันดีๆ แล้วก็เป็นไปได้ก็อยากให้ค่อยๆทยอยทำเพราะว่าคือมันอาจจะดูไม่ค่อยมีอะไร จริงๆมันมีแบบคือมันต้องใช้แบบการเรียบเรียงอย่างมากในการเขียนอะไรเงี้ย ถ้าสำหรับเราอะนะ เราก็เลยตอนนั้นเราก็จะทำเป็นแบบเขาเรียกอะไร ก็ทยอยทำไปแบบทีละวันอะไรอย่างเงี้ย ถ้าช่วงไหนอัดได้ก็อัดอะไรเงี้ยทำไปเรื่อยไม่ให้มันมาอัดช่วงท้ายเพราะไม่งั้นมันจะแบบ เพราะว่านึกออกไหมว่าแบบพอร์ตอะคือมันเป็นสิ่งที่แบบว่าทุกคนมีเวลาเตรียมอะนั่นแปลว่าแบบหลายๆคนอะที่เขาอยากจะเข้าจริงๆอะไรอะไรเงี้ยเขาจะเตรียมแบบว่าอย่างดีมากๆอะ ซึ่งเราเองก็ควรต้องเตรียมอย่างดีเหมือนกันเพื่อให้มันแบบไม่เสี่ยงเกินไปก็คือเพื่อให้งานมันออกมาดีอะไรเงี้ยเนาะเออใช่ก็ทยอยทยอยทำโอเคข้อต่อไปก็คือนิเทศต้องเก็บผลงานอะไรบ้างอืม ก็คืออย่างของเราเดี๋ยวเราจะพูด ผลงานของเราก่อนนะว่าของเรามีอะไรบ้าง ก็คืออย่างแรกของเราเป็นเกี่ยวกับสภานักเรียนก็คือเราก็บอกไปว่าแบบเออเราทำตรงนี้ได้เพราะอะไรนู่นนี่นั่น แล้วก็เขียนไปว่าแบบเออในช่วงระหว่างที่เราทำอ่ะเราได้ทำอะไรบ้างเป็นภาพรวม อะไรประมาณนี้ใช่แล้วก็อย่างที่สองก็คือเป็นเอ่อ เกี่ยวกับสิ่งที่เราทำเกี่ยวกับเพจ STAY Variety ก็คือตอนนั้นเราเป็นทั้งแบบว่าคนคิดคอนเทนต์แบบในบางคอนเทนต์อะไรเงี้ยแล้วก็รวมถึงเป็นแบบว่า อินโฟกราฟิก อินโฟกราฟิก ของบางคอนเทนต์เหมือนกันแบบบาง story หรืออะไรเงี้ยที่เราทำนู่นนี่นั่นเราก็ใส่ลงไปว่าแบบเออเนี่ยมันมีชื่อเราด้วยนะเราทำอันนี้ แล้วก็เขียนไปว่าแบบเออ process การทำมีอะไรบ้างอะไรเงี้ยอาจจะเขียนไปแค่เล็กๆน้อยๆอะไรที่มันสำคัญก็เขียนเข้าไปอะไรอย่างงี้ใช่แล้วอย่างที่สามก็คือตอนนั้นเราไปซัมเมอร์ที่ต่างประเทศแล้ว คือเหมือนที่เรียนพิเศษเอ้ยไม่ใช่ที่เรียนพิเศษที่เรียนที่ที่ไปเรียนซัมเมอร์เขามีแบบว่าให้แข่งแบบว่า ตัดต่อคลิปถ่ายคลิปโปรโมทที่เรียนอะไรเงี้ยแล้วเผอิญเราได้รางวัล ใช่เราก็เลยเอาตรงเนี้ยเข้าไปใส่ด้วยเพราะว่าอย่าง เรารู้สึกว่างานนี้ก็เป็นสิ่งที่แบบเออดีเหมือนกันนะที่ตอนนั้นแบบทำเราได้เพราะว่าคือมันเป็นต่างประเทศด้วยอะไรเงี้ยแล้วก็เหมือนเราเรียนนานาชาติด้วยก็เลยคิดว่ามันน่าจะเป็นแบบ เขาเรียกว่าอะไรเป็นจุดแบบ จุดแข็งได้ดีมั้งไม่รู้กันเป็นแบบเป็นจุดที่ดีเออที่มันเชื่อมโยงกับคณะอะไรอย่างงี้แค่นั้นใช่ ซึ่งเราก็มองว่าแบบ เอองานที่จะเอาไปใส่ในพอร์ตของ Comm Art อะไรเงี้ย ก็น่าจะเป็นงานที่แบบว่ามีการสื่อสารอะไรเงี้ยอย่างที่สังเกตได้ว่างานของเราทั้งสามงานอะ คือของเรามันคือ คณะนิเทศอะก็รู้อยู่แล้วเนาะว่ามันเกี่ยวกับการสื่อสารอะไรเงี้ยแล้วก็ของเราคือสาขาการจัดการการสื่อสาร ซึ่งคือ Comm Art นั่นเอง ใช่ คืองานของเราทั้งสามงานอะ สิ่งที่มีอยู่เหมือนกันเลยก็คือเกี่ยวกับการสื่อสารงานแรกคือเป็นสภาต้องสื่อสารอยู่แล้วทำเพจก็ต้องสื่อสารเหมือนกันเพราะเราก็เขียนไปด้วยว่าเราก็แบบไม่ทำคนเดียวเราทำแบบกับเพื่อนหลายคนอะไรเงี้ยรวมถึงงานสุดท้ายที่เราแบบแข่งทำวิดีโอก็คือ ก็แข่งเป็นทีม มันก็มีการสื่อสารเหมือนกันอะไรเงี้ยซึ่งเรารู้สึกว่าอันนี้คือ point สำคัญในการเข้าคณะนี้ก็อีกอย่างหนึ่งก็คืออย่างปีเราอะเรามองว่าพอร์ตอะมันยังง่ายกว่าปีแบบ ที่ผ่านมารู้สึกว่าปีแบบช่วงๆเนี่ยปีล่าสุดปีแบบปีที่ผ่านมาช่วงอะไรของเราหกหกใช่ไหมหกเจ็ดหกแปดอะไรเงี้ยรู้สึกว่าพอร์ตมันยากขึ้น เป็นไปได้เราว่าแบบศึกษาแบบว่าให้ดีว่าแบบ Comm Art เรียนอะไรเพราะว่า แต่ที่เราเคยไปได้ยินมาของแบบรุ่นอะไรไม่รู้อะรุ่นสักอย่างได้ยินจากเพื่อนมาอะไรเงี้ย เหมือนเขาก็ถามเกี่ยวกับแบบว่าเห็นตัวเองเป็นแบบ brand personality ยังไง แบบให้พูดตัวเองในแง่ของ brand personality อะไรอย่างงี้หรอ ไม่แน่ใจเหมือนกัน ใช่ อยากให้ทุกคนไปศึกษาโจทย์ของแต่ละปีดีๆ อะไรเงี้ย ใช่ นั่นแหละ ต่อมาก็คือ นี่มาแหละ IELTS กับ SAT ต้องมีวิธีเตรียมตัวยังไง เราขอพูดถึงเรื่อง IELTS ก่อนเนาะ ก็คือเราอะเริ่มเตรียม IELTS คือจะบอกว่าเราอะเรียน IELTS มาตั้งแต่ช่วงประมาณแบบ ก่อนจะขึ้นม หก ใช่ ก็คือเหมือนที่เราไปต่างประเทศแล้วก็มีครูที่เขาก็แนะนำมาว่าแบบ เออเรียนอินเตอร์สิแบบดีนะอะไรอย่างเงี้ย แล้วเราก็เลยเออได้ไปเรียน IELTS กับเขาอะไรเงี้ย ตลอดเวลาที่เราติวมา คือเราก็จะติวเป็นแบบการทำโจทย์เลยก็คือ เราเรียนกับเขาก็คือแบบว่าทำโจทย์แบบครบทั้งสี่ part เลย listening speaking reading writing ก็คือทำโจทย์ครบทั้งสี่ part เลย เราก็ทำมาเรื่อยๆ คือเราคือเราไม่ได้เรียนแบบเป็นพื้นฐานมากขนาดนั้น ไม่ได้เข้าถึงแบบว่าวิธีการเขียนอะไรเงี้ย คือเราทำโจทย์มาตั้งแต่แรกเลยอะไรเงี้ย ซึ่งแน่นอนว่าโจทย์เราณครั้งแรกที่เราทำอ่ะ คือแย่มาก คือแย่มากจริงๆ แบบเคยได้ reading แบบสิบเท่าไหร่สิบสามสิบสองอ่ะสิบสองเต็มสี่สิบอ่ะ เออ คือมันแย่ขนาดนั้นอ่ะ ใช่ แล้วก็ทุกๆวิชาเหมือนกันแบบทุกๆ part เราก็ไม่ได้คะแนนดีขนาดนั้นอะไรเงี้ย อืม ใช่ แต่ว่าเราก็ทำมาเรื่อยๆ เราคิดว่าถ้ารู้สึกว่าแบบตัวเองไม่ได้ถนัดภาษาอังกฤษอะไรเงี้ยขนาดนั้น หรือว่าไม่ได้แข็งเกี่ยวกับการเขียนอะไรที่มันวิชาการ หรือว่าการเขียน reading ที่มันแบบ IELTS อะไรเงี้ย เราว่าค่อยๆเตรียมตัวตั้งแต่เนิ่นๆก็ยังดี แบบไม่อยากให้แบบเตรียมตัวกระชั้นชิดเกินไป คือเรารู้สึกว่าด้วยจำนวนเนื้อหาแบบคือโจทย์มันก็ไม่ได้ง่ายเนาะ พอมันยากอะแล้วถ้าเวลามันน้อยอะคือเรามันจะเครียดอะเข้าใจปะเราก็รู้สึกว่าค่อยๆเตรียมมา น่าจะเป็นสิ่งที่เลิศกว่า อืม ใช่ เราก็ทำโจทย์มาตลอด แล้วเราก็เพิ่งจะเริ่มมาแบบมา speed ทำเยอะๆอะก็คือช่วงแบบ ช่วงไหนดีประมาณ ประมาณม หกเทอมหนึ่ง speed ทำเยอะเพราะช่วงนั้นมันใกล้จะสอบแล้วไง คือเราต้องรีบสอบ IELTS กับ SAT ให้ทันแล้วอะไรเงี้ย เราก็จะ speed ช่วงนั้นก็คือเราทำโจทย์เยอะมาก คือเราทำโจทย์เยอะถึงขนาดขนาดถึงที่ว่าแบบจาก reading เราอะสิบห้าเต็มสี่สิบอะจนถึงวันหนึ่งที่เราได้แบบสามสิบหกเต็มสี่สิบอะไรอย่างเงี้ย คือแบบทำถึงขนาดนั้นอะเพราะฉะนั้น อ๋อ แต่ว่า point สำคัญคือทำโจทย์อย่างเดียวไม่ได้ด้วยนะ คือต้องแบบทำโจทย์เสร็จต้องไปนั่งอ่านอีกรอบหนึ่งด้วยว่า อันเนี้ยผิดเพราะอะไรต้องไปดูตรงไหน คือเหมือน IELTS อย่าง reading อะไรเงี้ย มันจะมีแบบ pattern ของมันอยู่แล้วอะว่าแบบ ถ้าอยากจะเติมคำตรงนี้ต้องไปดู passage ตรงนี้ มันจะมีแบบพวก paraphrase โน่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย คือมันจะมี pattern ของมันอยู่ เราคิดว่าถ้าทำโจทย์ไปเรื่อยๆอะมันได้แน่นอนเว้ย อืม โอเค อันนี้เป็นถือว่าเป็น part ของ reading แล้วกัน อ่ะ ต่อไปเราพูดถึงเรื่องของ writing ด้วย อ่ะ writing ก็คือเราอ่ะไม่ได้เก่ง writing มากขนาดนั้น แต่ว่า ตอนนั้นเราจะแบบอ่านเยอะมาก อ่านพวกแบบว่าในเน็ตอะที่แบบว่าเขาเขาเรียกว่าอะไรวะ ที่เขาแบบมีทำออกมาให้ดูเลยอะมันจะลองไป search ดูนะ มันจะแบบ writing band เก้าอะไรเงี้ยเขาจะมีเป็นเว็บที่แบบว่า มีตัวอย่างโจทย์มาให้ด้วย แล้วก็มีตัวอย่างคนที่เขียนแล้วได้ band สูงๆ ขึ้นมาด้วยอะไรเงี้ย เราอ่านแบบพยายามแบบว่าเอา word choice ของเขาแบบมาใช้อะไรเงี้ย ซึ่งก็ใช้ได้บ้างไม่ได้บ้าง เพราะว่าเราก็ไม่ได้เก่ง writing ขนาดนั้น แต่ว่านั่นแหละ เราคิดว่าแบบมันเป็นแบบอะไรที่ดี ในการที่แบบว่าไปดูคนที่เขาเขียนเก่งๆ แล้วเราก็เก็บจากตรงนั้นมาใช้กับของเราบ้างมา adapt อืม ใช่ ต่อไปก็เป็น listening listening เนี่ยเราเราก็ทำเยอะมาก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 เหมือนกัน เพราะรู้สึกว่าจากทั้งหมดสำหรับเรานะ เรามองว่า listening เป็นสิ่งที่จับต้องได้ง่ายและง่ายที่สุด เพราะว่า ไม่รู้อะเขาก็คือมันมีทั้ง part ที่เขาพูดง่ายๆ คือมันมีแบบเอางี้ listening อะมันมี part ที่แบบเก็บคะแนนได้เยอะแน่ๆ อยู่ ซึ่งคือ part แรกๆ part แรกๆเขาจะพูดง่ายมาก ใช่ แต่ว่ามันจะยากตรง part หลังๆ อะไรเงี้ย เรารู้สึกว่ามันแบบจับต้องง่าย คือเรา คือเหมือน part แรกอะเราคิดว่าคนส่วนใหญ่อะได้อยู่แล้วของ listening อะนะ แต่ว่า part หลังๆอะมันก็เหลือแค่ part หลังๆแล้วที่เราต้องแบบไปฝึกวิธีการแบบการฟังอะไรเงี้ย ซึ่งเหมือนกันมันก็มี pattern เหมือนกัน คือเขามี pattern ในการพูดของเขาว่าเขาจะพูดคำนี้ออกมาตอนไหนอะไรยังไง ใช่เราคิดว่าทำโจทย์เยอะๆ เป็นสิ่งที่สำคัญมากๆ แล้วก็อย่าลืมดูด้วยว่าแบบเราฟังพลาดตรงไหน เราต้องไปแก้ตรงไหน ตรงนี้เพราะอะไร คือสำคัญมากเลยนะที่แบบทวนหลังจากที่เขาเรียกว่าอะไร หลังจากที่ทำข้อสอบเสร็จต้องมาทวนเอ่อสิ่งที่ผิดด้วยว่าผิดอะไร โอเค ต่อไปก็คือ speaking โอเค speaking ก็คือเราติวน้อยสุดแหละ แต่ว่าคือจริงคะแนนก็ไม่ได้เลิศขนาดนั้น มันก็มันก็โอเคหมายถึงว่า ก็ไม่ได้แย่ ใช่ แต่ก็ไม่ได้สูงมาก แต่ว่า it's okay เออ นั่นแหละ ก็คือ คะแนนเออไม่ใช่ <laughs> ว่า speaking อะเราก็เหมือนกันดูใน YouTube ดูคนที่ได้ band สูงๆ ดูว่าเขาพูดยังไง คือแน่นอนว่าการพูดแบบ IELTS อะมันไม่เหมือนแบบการพูดภาษาอังกฤษปกติอยู่แล้วอะคือมันเหมือนแบบการที่เราพูดภาษาไทยแบบวิชาการอะไรเงี้ย ซึ่งมันยากอยู่แล้วอะไรเงี้ย พยายามดู word choice เข้ามาเยอะๆ คือจริงๆแล้วเราอาจจะไม่ต้องพูดแบบเขาเรียกว่าอะไร โห เก่งมากเลยงั้น แต่เราอะคิดว่าในตอนพูดอะตอนที่เราเข้าไปสอบอะเราควรมีคำอะไรสักอย่างหนึ่งที่เราแบบรู้อยู่แล้วว่าต้องได้ใช้หรืออะไรเงี้ย เอาไปพูดเรียกว่าไง แบบว่าให้ลองไปดูตัวอย่างที่แบบเขาพูดใน YouTube เยอะๆ แล้วจะรู้ว่า step การพูดเขาแล้วแบบสไตล์การพูดเขามันเป็นยังไงอะไรเงี้ย พยายามหยิบตรงนั้นเอามาใช้ นั่นแหละ อือฮึโอเค ต่อไป เอส เอ ที เอส เอ ที ก็คือเราสอบแค่ จริงเราสอบสองตัวทั้ง verbal แล้วก็ math แต่ว่าเราใช้แค่ math เพราะว่าเราสอบ IELTS ไปแล้ว ใช่ ก็คืออย่าง math อะคือเรามองว่า math อะมันความยากของ เอส เอ ที math มันไม่ได้ยากถึงขนาดแบบคืออะไร คือเราเรียนวิทย์คณิตมาใช่ปะคือ เอส เอ ที math อะมันจะมีความหลักสูตรคล้ายๆกับสิ่งที่เราเรียนมา แบบเพราะเราเรียนวิทย์คณิตมาอะไรเงี้ย เราก็รู้สึกว่ามันไม่ได้ยากขนาดนั้น แต่แค่เราต้องไปเรียนรู้ว่าแบบเขาออกโจทย์ประมาณไหน เขาจะออกโจทย์ประมาณนี้ ต้องคิดเลขก็คืออย่างน้อยก็ต้องไปทำโจทย์อ่ะ อืม ซึ่งเราเตรียมตัว SAT Math แบบจริง ๆ จังๆอ่ะ ประมาณแบบ ประมาณสองอาทิตย์ก่อนจะไปสอบ เพราะว่าช่วงนั้นอะคือเราเตรียมมาแต่ IELTS เรามองว่า IELTS สำหรับเรามัน มันหินกว่า เราก็ใช้ take เวลาตรงนั้นเยอะมากจนแบบบางทีก็มาเบียดช่วงเวลาที่ควรจะต้องไปเตรียมตัว SAT อะไรเงี้ย เราก็เลยใช้เวลาน้อยมากแต่ว่า นั่นแหละด้วยความที่ว่าเราก็พอมีพื้นฐานแบบคณิตจากการที่เรียนวิทย์คณิตมาบ้าง เราก็เลยแบบเออมันไม่ได้ยากขนาดนั้น แล้วพอเราสอบคะแนนมันก็คือผ่านเกณฑ์แล้วก็แบบ มันโอเคอะเออ เราก็เลยสอบครั้งเดียวแล้วก็โอเค yes it's okay แล้วก็นั่นแหละ อืม <laughs> สรุปก็คือทั้งทุกอย่างทั้งมวลเนี่ย คือทำโจทย์เป็นสิ่งที่สำคัญมาก แล้วก็ดูให้ดีว่าแบบเราผิดอะไรอ๋อแล้วก็มีช่วง แล้วก็มีอย่าง SAT Math อะอ๋อช่วงที่เราแบบช่วงใกล้ๆจะสอบอะเราจะแบบเข้าไปดู YouTube แล้วมันจะมี YouTube ช่องคนที่เขาแบบว่า นั่งทำ SAT ไปกับเราด้วยอะก็คือเขาอาจจะเปิดโจทย์มาเลยใช่ไหมแล้วเขาก็นั่งทำของเขานั่งทำของเขา เราอะจะทำก่อนที่เขาจะทำก็คือหมายความว่าเราจะกด stop ของเขาก่อน เราก็นั่งทำดูมันตรง แล้วก็ค่อยดูเขาทำว่ามันตรงกันไหม ถ้าไม่ตรงเราก็จะเทียบนะตอนนั้นเลยว่ามันไม่ตรงเพราะอะไร เราก็เรียนรู้เลย เออ เราก็ทำเงี้ยไปเรื่อยแบบหลายคลิปอยู่ เออ ใช่ประมาณนั้น อือฮึช่วงที่เก็บพอร์ตแบบท้อหรือหมดไฟบ้างไหม จัดการยังไง ก็คือตอนที่เราเก็บพอร์ตอะเราไม่ได้รู้สึกท้อหรือว่าหมดไฟเลย แต่ว่าเรารู้สึกงงกับตัวเองมากกว่า เพราะว่าคือ นึกออกไหมว่าทำพอร์ตอะแล้วการเข้ามหาลัยอะ มันก็แบบ ครั้งเดียวในชีวิตอะอะไรเงี้ย คือ เราก็เลยแบบมีความรู้สึกท่วมท้น แล้วก็มีความ อะไรหลายอย่างท่วมท้นมากๆเกี่ยวกับตัวเราที่เราอยากจะบอก ให้กรรมการหรือว่า ครูที่กำลังอ่านได้รู้ ว่าเราเป็นคนยังไง เรามีความสามารถอะไรบ้าง เราทำอะไรได้บ้าง เรามีผลงานอะไรบ้าง คือแม้กระทั่งแบบแข่งเต้นตอนประถมยังอยากจะบอกเลยอะไรเงี้ย เออ แต่ว่ามันไม่ได้เนาะ คือนั่นแหละ ใช่ มันเยอะมากอะไรเงี้ย ในการที่แบบเรียบเรียงข้อมูลทั้งหมดในการใส่เข้าไปในพอร์ตอะไรเงี้ย โอเค ข้อต่อไปก็คือ โอเค เข้ามาสู่เกี่ยวกับเรื่องในคณะแล้ว โอเค แล้วเกี่ยวกับกิจกรรมในคณะ ว่ามีอะไรบ้าง กิจกรรมที่เด่นๆเลยนะ คืออย่างแรกที่เข้าไปต้องเจอก็คือกิจกรรมที่เรียกว่าปิดปิ้ว ซึ่งคือรับน้องปีหนึ่งที่มีประมาณแบบสี่วันอะไรเงี้ย แต่ละวันก็จะมีธีมของมัน แล้วก็มีกิจกรรม ของมัน ซึ่งจะสนุกมากๆ อืม ใช่ แล้วก็มีกิจกรรมอะไรอีก ก็มีละครนิเทศนี่แหละ ที่แบบว่า ถือว่าเป็นแบบกิจกรรมใหญ่ เป็นงานใหญ่ของคณะเลยดีกว่า ก็คือทุกสาขาทั้งอินเตอร์ภาคไทยสาขาอะไรก็คือร่วมกิจกรรมนี้ได้หมด ซึ่งในการทำสิ่งเนี้ยมันก็จะแบ่งเป็นหลายฝ่าย มีทั้งแบบฝ่ายการแสดง ฝ่ายแบบทีม dance ฝ่ายแบบว่าทำแบบว่า อีเวนต์ พี อาร์ อะไรอย่างงี้ก็มี แล้วก็แบบฝ่ายอะไรอะฝ่ายแสง ฝ่ายเสียง คือเยอะมาก คือมีหลายฝ่ายมากๆ ที่แบบให้ทุกคนได้ลองทำ คือเยอะมากๆ แต่ว่าก็จะมีการแบบคัดเข้าไปด้วยอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ใช่ นั่นแหละ ก็จะเป็นแบบกิจกรรมที่แบบ อืม เด่นมากๆของนิเทศจุฬา ใช่ แล้วก็มีกิจกรรมอะไรอีก มี ส่วนใหญ่ก็จะมีกิจกรรมแบบประปราย อ๋อ มีสิ่งที่เรียกว่าเซ็นสมุดด้วย เซ็นสมุดก็คือมันจะต่อจากปิดปิ้วเลย แต่ว่าเซ็นสมุดอ่ะมันจะอยู่ช่วงแบบเปิดเทอม ก็คือจะเป็นการแบบว่าทุกเย็นอะไรอย่างเงี้ย ก็จะให้รุ่นน้องปีหนึ่งอ่ะมีสมุดหนึ่งอัน แล้วก็มาให้แบบรุ่นพี่เซ็น ก็คือให้รุ่นพี่ ก็คือมานั่งคุยกันนั่นแหละ แล้วเราก็จะแบบให้รุ่นพี่เขียนไปด้วยว่าแบบรู้จักอะไรเกี่ยวกับน้องบ้าง เขียนอะไรก็ได้ แล้วก็ ก็คือเหมือนเป็นการทำความรู้จักกับรุ่นพี่ในคณะไปด้วยอะไรอย่างงี้ อันนี้เป็นกิจกรรมคร่าวๆ แต่จริงๆแล้วในนิเทศอะมีกิจกรรมอีกเยอะมากๆ คืออย่างอะอย่างของเราเรียนอินเตอร์ใช่ไหม Comm Art อะ คือนอกจากแบบกิจกรรมที่เกี่ยวกับแบบในคณะอะไรเงี้ย ก็มีกิจกรรมที่เรียกว่าอินเตอร์เกมด้วยนะ ก็คือแข่งกีฬา แข่งกีฬา แข่งเต้น แข่ง perform แข่งดีเบตอะไรก็ตามในแบบคณะในอินเตอร์อะไรเงี้ย คือกิจกรรมเยอะมากจริงๆ ก็อยากรู้เข้ามา อืม นั่นแหละ <laughs> โอเค ตอนที่รับบทเป็นแอมเบอร์ในละครนิเทศจุฬาเล่าความประทับใจแล้วก็เบื้องหลังสนุกๆค่ะ ก็คือ อืม คือพูดตรงว่าเราอะอยากเล่นละครนิเทศจุฬามากๆ คือเราก็อย่างที่บอกไปตั้งแต่ตอนต้นคลิปเลยว่าเราก็เข้ามาที่คณะเนี่ยก็เพราะว่าแบบอยากเป็นอยากมีส่วนหนึ่งในละครนิเทศจุฬาดีกว่า เพราะเรามีความชื่นชอบในละครเวที อืม ใช่ แล้วเราก็เลยได้แบบไป cast อะไรเงี้ย ใช่ ตอนแรกเราก็ไม่ได้หวัง คือเราก็แค่คิดว่าแบบ เออ สักปีก็อยากแบบมีส่วนร่วมอะไรก็ได้อะไรเงี้ย เราก็ไม่ได้หวังอะไรเงี้ย ก็คือ ก็นั่นแหละ แล้วพอไป cast แล้วเผอิญ แล้วคือแบบได้อะไรเงี้ย แล้วพูดตรงเราดีใจมาก แล้วแบบ เฮ้ย เป็นนักแสดงละครที่จุฬาคือ เฮ้ย คือแบบ yes นั่นแหละ ดีใจมากๆ อืม ก็คือพอเข้าไปอะไรเงี้ย ก็คือในนั้นก็คือจะมีสิ่งที่เรียกว่าห้อง work ก็คือแบบว่าในนั้นก็จะมีรวมทั้งแบบทีมกำกับ ทีมเต้น ทีมอะไรอย่างเงี้ย ที่เขาจะอยู่รวมกัน ก็คือเป็นบุคคลที่จะได้แบบมีส่วนร่วมในบนเวทีอะไรเงี้ย เราก็จะทำการซ้อมด้วยกันอะไรเงี้ย อย่างของเราเราก็จะมีแบบช่วงแรกๆก็จะมีเวิร์กช็อปการแสดงก่อน ก็คือเราเราจะยังไม่เข้าบทอะไรอย่างงี้ ก็เป็นเวิร์กช็อปการแสดงเป็นกิจกรรมให้ทำว่าแบบให้เรารู้จักการแสดงมากขึ้น อะไรแบบนั้น แล้วก็พี่ๆที่เขาแบบว่าสอนเราอะไรเงี้ย ก็จะก็ก็จะเป็นพี่ๆในคณะอะเนาะ ใช่ แล้วทุกคนก็แบบ professional มากๆ ทุกคนเก่งมากๆจริงๆ เหมือนแบบ เหมือนไม่ใช่นักศึกษาอะ เออ ทุกคนเก่งมากจริงๆอะไรเงี้ย พอเสร็จแล้วเราก็มีโอกาสได้ทำ คือเหมือนเสียดายที่ว่าปีที่เราได้เป็นละครเป็นนักแสดงอะ เสียดายที่ไม่มีโรงใหญ่ โรงใหญ่ก็คือละครจริงๆที่มันจะเกิดขึ้นอะไรเงี้ย เสียดายว่าแบบเออมีเกิดเหตุนู่นนี่นั่น ก็เลยแบบไม่มีละครเกิดขึ้น แต่ว่าเราอะได้แสดงเอ่อที่เป็นละครเรื่องย่อของละครนิเทศในคณะเราอะไรเงี้ย ใช่ แล้วเราก็รู้สึกแบบ คือเป็นแค่แบบต่อให้เป็นแค่แบบว่าการแสดงละครนิเทศที่แบบอยู่ในคณะอะไรเงี้ย แต่เรารู้สึกว่าแบบเราได้รับความรักแล้วก็รู้จักคนเยอะมากๆอะไรอย่างงี้ แบบทุกแทบทุกฝ่ายเลยอะไรเงี้ยเหมือนได้สื่อสารกับคนมากขึ้นแล้วเป็นสิ่งที่แบบ นั่นแหละ คงแบบคงลืมไม่ลงจริงๆมันแบบเป็นจุดเริ่มต้นของการเข้ามหาลัยที่ดีมากๆ แบบเป็นประสบการณ์ที่ดีมากๆ จริง ๆ นั่นแหละ โอเค ต่อไปก็คือ เนื่องจากคณะนิเทศมีกิจกรรมเยอะมาก มีวิธีจัดการเวลายังไง คือเอาจริงๆป่ะ คือเราก็จัดการเวลาไม่ค่อยได้เหมือนกัน คือ คืองานก็เยอะด้วย เหมือนของเราเรียนอินเตอร์ใช่ไหม ก็มันจะมีทั้งแบบสอบด้วย มีทั้งงานกลุ่มด้วย งานกลุ่มก็เยอะมากๆจริง ๆ แต่เราก็คิดว่าเราก็ควร prioritize ให้ดี สมมติถ้าเรามีกิจกรรมที่เราอยากทำอะไรเงี้ย เราก็ต้องมั่นใจว่ากิจกรรมที่เราจะลง มันจะไม่กระทบกับแบบงานกลุ่มหรือแบบการทำงานร่วมกับคนอื่น อะไรแบบนี้ ใช่ เราคิดว่านั่นจะเป็น นั่นแหละ เราก็ควรแบบเลือกสิ่งที่ควรทำขึ้นมาก่อนเนาะ แล้วก็กิจกรรมก็ ว่าไปตามแบบช่วงโอกาสที่ได้ทำอะไรแบบนี้ ใช่ อืม โอเค ต่อไปก็คือเล่า moment ที่ใจฟูในคณะนิเทศ สิ่งที่เรารู้สึกใจฟูมากที่สุดก็คือแบบว่า น่าจะเป็นเกี่ยวกับคนในคณะนิเทศแบบมากกว่าอะไรเงี้ย ก็คือจะเป็นช่วงแบบปิดปิ้วอะไรเงี้ย คือเมื่อก่อนเราจะเป็นโรคแบบว่าขี้กลัวรุ่นพี่ คือเราจะไม่ค่อยกล้าทัก คนที่แบบโตกว่าอะไรเงี้ย จะกลัว แต่พอมา ที่นิเทศจุฬาอะไรเงี้ย คือเหมือนทุกคนมีความแบบ friendly มากๆอะไรเงี้ย ถึงแม้ คือมันจะมีช่วง session ที่แบบให้ได้คุยกับรุ่นพี่เยอะมาก แล้วรุ่นพี่บางคนก็บอกเราเลยนะว่าแบบเออไม่ต้องเรียกพี่ก็ได้นะ เรียกเหมือนเพื่อนเลยก็ได้ เราอยากให้เรียกเหมือนเพื่อนมากกว่าอะไรเงี้ย เรารู้สึกว่าแบบเออแบบน่ารักมากๆอะไรเงี้ย แล้วเวลาทำงานหรือแบบ ได้ร่วมงานกันอะไรเงี้ย เราก็รู้สึกถึงความแบบ open mind ของแบบทุกๆคนในคณะมากๆ ก็เลยนี่เป็นสิ่งที่แบบใจฟูมากๆจริงๆอะไรเงี้ย แล้วก็รู้สึกว่าทุกคนในคณะนิเทศอะคุยง่าย อะไรแบบนี้ นั่นเป็นสิ่งที่เราประทับใจที่สุด โอเค ต่อมาก็คือ คิดว่าห้าปีข้างหน้าคิดว่าเราจะเป็นยังไง คือจริงๆเราก็ไม่ได้มี เรียกอะไรเราก็ไม่รู้หรอกเนาะว่าห้าปีข้างหน้าเราจะเป็นยังไง แต่เราก็ อยากจะทำสิ่งที่เราชอบอย่างนี้ต่อไป ก็คิดว่าตอนนั้นคงเรียนจบแล้วแหละ แล้วก็คิดว่าคงน่าจะได้ทำงาน ที่อยากจะทำสิ่งที่ชอบ และคงได้เป็นตัวเอง ต่อไป นั่นแหละ อืม โอเค ข้อต่อมาก็คือมีอะไรอยากจะฝากน้องๆในโรงเรียนสาธิตอยุธยาไหม ก็คืออยากจะฝากว่าแบบถ้าเราชอบอะไรหรือว่าแบบอยากทำอะไรเงี้ย ก็ให้ทำเลยแบบอย่ากลัวที่จะอยากทำหรือจะอยากเป็นอะไรสักอย่างนึง ใช่ เออ อย่ากลัว ว่าเราจะเป็นสิ่งนั้นไม่ได้ เอ้ย พูดเลยไม่รู้เรื่อง คือจะบอกว่าอย่ากลัวที่จะอยากเป็นอะไรสักอย่างนึง ถ้าเราหวังว่าอยากจะเป็นอะไรที่ยิ่งใหญ่มากๆ เราก็ฝันไปเลยเว้ย แล้วเรา แล้วถึงเวลาเดี๋ยวแบบชีวิตเราอะ ตัวเราอะ ถ้าเรามันอยากอะไรมากๆอะ เราก็จะทำให้จนถึงจุดนั้นได้เอง ใช่ ก็นั่นแหละ อยากให้ทุกคนแบบ enjoy กับชีวิต แล้วก็อยากทำอะไรก็ขอให้ได้ทำ แบบทุกๆอย่างที่อยากทำ ได้ทำในสิ่งที่ชอบ ได้เรียนในสิ่งที่อยากเรียน ได้เป็นในสิ่งที่อยากเป็น นั่นแหละ ก็อยากให้ทุกคนมีความสุขมากๆ ฮึ